เราไปิลปอบรเพรี่ดาราตีเรนี่ออเดกกูมาเวปลองมู่ปมีจอกคราฟสีเวนีเวเฮกเนี่ยบมาแคเน่ยเป็นหมู่ไปเพพอเปพอดอนัเลทูฮะเทชูดชเชอิชูเรนี่ลิเซลมาชูเรนม่ดเทชูดิเชอิชูเรนี่เฮลท์อินชูเรนก็เหอนับบัตเต็สิเป็นาตนีู้บาดเนี่ စီဘတ်တလိုက်60အနေနဲ့ဘေဘီစင်နာ62နိပနမှာပြမယ်မြို့နီမာနီယနီ62နိပနပိစာမြို့နီမာနီယနရာနဘာတေစတုဘိနာ62နိတပထေနိတပထေဟဲ့နမှာနာဒူဇပါတေဘေဘီခဟဲ့တပိစာဘို့62နိန62နိတပထေနာကျေတကျေမစတုဘိထွားဟအမေရိကန်နိုင်ငံသားမတ်တိုမစတုဘိနီယာဂရင်းကတ်ငယ်နာငယ်နာတပထေနိဟဲ့ กลุ่เจิมานาชเนตัตแทนจเดิมาสิโตเบอเมริกันในงเามาตัมาสิโตเบนิกริกาเงิน่ะตัตแทพวนักก็เหอนเอน่าเจอนะอ่าโนโตโนเบรานนี้ซิเกียให้นะมาชั่มาชั่เทไปพลอหมู่ฟอนอบานันนี่ปมีจักคราสิเวนี่เปกเอรกินะมเปปลาเกเฮลท์อินชเรตที่ชชิชเรตนีเปกเเปมูเนอเมริกมานชเรตลลบ่ปตก็เ สินับาฮ์เช่าสัญญาเนี่ยให็นะมสิทธิสิทิ์เชื่อเรามาอาส่วนาดักษาสินานีสิที่จะชอตชอบบปมันออมสิ่งเงาเช่าสัญญาเนี่ยจะไเหตุวะให้นะมสิที่จะชอตให้ปกติแล้วก็ไปชอตเน่าจ้าให้นะมาดังวิวนี้อาส่วนกุศิดังวิ่นี้ดังวิ่นน้นมางูดูกันนี่เออนะมาไปชอตจ่อใชมันนี่เว้สินับาฮ์ให้นะมาสิที่จะชอตอีกเอสเอสไอซีเอสเอสเอซีพูดนะมาเอาอ अः नो नासी लोटे मेचो मा पेद चानेर नीत पे मेचुआ अख्रासी नम दौथे तीसुटी सी इस है तीसुटी से इसे पे बोबी सूदि से इसे ने निगे कौ ने ना सुर दक्षासी ना उ दक्षासी नौते हे इस तोला रेद चाने वैको है दुराी एह फौना बेचुअ्राला เดีพรานไปดีเบดอเดออาสุยนะมาเด้อเด้ไปพิชาร์รเมือนเราไปมีจวัตครับเพื่อว่าิมีจวัตรสิบมานนี่ซิมีจวัตเลิมาเขี่ยเดออาชานไลฟ์ช่วยเดอแบบ่ลอมูนะสิมีจวัตเลิศสิหมอนนรกนี้ซิมีจวัตก็แแหวมีจวัตรสิผู้นนก็เหอะน่าจิ้นจิ้นน่าขี่เดออาชานนกไลฟ์ช่วยเดอแบบพลอมหมูตัวบัตเต้เบบีเซีเนี่ยมุสิเพสิพสิพเดอหนาผือบาฮะเฉาเสงงานนี่ผือบา ตัวาทว่าสิิเมาตัมอันนี้กรีกางเนะตาบัเทนะีเห็นนี่ราเฮวอลีนี่คุณอเสซิมบูเพนนาดูเลทุงยาลัวว่าชาสังงานนี่ตาบัเทอรเอสซีเมดิเคอร์ทีชื่อชืช่วรมาอุยาลลวมนะไรร่ะสิินอพิจาตเปลเ่เดิมแนดา้งรู้บฏดัรู้ทชื่อชืช่วรมาเปียเปลเปแนีนนี่เตบุยเป็นนชิบะ